สำนักการระบายน้ำ กรุงเทพมหานคร
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวสำนักการระบายน้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กรุงเทพมหานครได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการเดินเรือสัญจรดังกล่าว ซึ่งในวันนี้ท่านนินนาชลิตานนท์ปลัดกรุงเทพมหานครได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบปัญหาดังกล่าว
นะคะก็มาสำรวจเส้นทางเดินเรือในคลองแสนแสบต่อเนื่องจากวัดศรีบุญเรืองถึงเขตเป็นบุรีเนี่ยซึ่งได้เปิดให้บริการพี่น้องประชาชนมาเป็นเวลาพอสมควรแล้ว แล้วก็ยังคิดว่าจะเปิดให้บริการฟรีต่อไปอีกประมาณ1ปีนะคะ แต่ว่าในการเดินเรือในคลองแสนแสบช่วงนี้ก็ยังมีปัญหาในการร้องเรียนของพี่น้องประชาชน ว่าบางครั้งเนี่ยเรือที่ใช้ก็ทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ ซึ่งทำให้ริมตลิ่งของพี่น้องประชาชนเนี่ยถูกกัดเซาะไป ตรงนี้กรุงเทพมหานครก็ได้แก้ไขโดยการสร้างเขื่อนชั่วคราวให้นะคะ ซึ่งเป็นเขื่อนไม้โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่จัดซื้อมาเอง แล้วก็ใช้คนงานของสำนักการระบายน้ำเอง ก็สามารถแก้ไขไปได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ในจุดบริเวณที่เราจะต้องทำเป็นเขื่อนถาวรในขณะนี้ก็ได้งบประมาณแล้วนะคะ คาดว่าภายในปีหน้าก็ทุกอย่างก็คงจะเรียบร้อย แต่อย่างไรก็ตามก็อยากจะให้เส้นทางสัญจรทางน้ำเส้นนี้เป็นอีกเส้นหนึ่งที่จะเป็นทางเลือกให้แก่พี่น้องประชาชนในบริเวณนี้ที่จะเลือกใช้ ซึ่งบางท่านก็ร้องขอให้กรุงเทพมหานครเนี่ยเปิดให้บริการจากทุ่มหนึ่งเป็น2ทุ่มนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ในความ การพิจารณาอยู่ว่าสามารถจะดำเนินการต่อเนื่องให้ขยายเวลาออกไปได้นะคะ อย่างไรก็ตาม ตามแนวตลอดเนี่ยพบว่าเขื่อนที่ทำไว้เดิมก็ถูกพี่น้องประชาชนบางท่านนะคะได้มีการขโมยสายไฟหรือมีการทำลายทรัพย์สินที่เป็นของทางราชการ เมื่อสักครู่ก็ได้คิดกับทางท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่ซึ่งอยู่ในการดูแลเหล่านี้ว่า จะทำอย่างไรให้ เมื่อหลังจากที่กรุงเทพมหานครซ่อมแซมให้เรียบร้อยสวยงามดังเดิมแล้วเนี่ยจะทำอย่างไรไม่ให้พี่น้องประชาชนบางคนมาขโมยไปอีกนะคะ ก็อาจจะต้องเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เทศกิจ ตรวจตราในยามค่ำคืนเป็นการช่วยอีกทางหนึ่งค่ะ
ด้วยรักจากใจ ที่เธอมีให้กัน ด้วยเสียงสวรรค์ที่เธอสร้างฉันมา จะขอขอบคุณ ตอบแทนด้วยสัญญา จากนี้จะทำสิ่งที่ฝัน ความหวัง ที่คนกรุงเทพฝากไว้ จะเป็นแรงใจที่ผลักดันฉัน จากนี้ด้วยเรี่ยวแรงที่มี ฉันขอทำความดี ทุ่มเทชีวิตนี้สร้างสรรค์ ฉันจะทุ่มเท หัวใจ เพื่อความสุขของพี่น้องไทย จะห่วงใยดูแล ใส่ใจ เพื่อคนกรุงเทพตลอดไป